คำถามในข้อ 17 ครับคำคู่หน้าที่ให้มาก็คือพวงแสดกับอกล่อง แล้วถามว่าพับพึงนี่นะครับจะคู่กับคำไหนครับ พวงแสดกับอกล่องคืออะไร พวงแสดนั่นนะครับนะเป็นชื่อของไม้เถานะครับ มีดอกสีแสดนะครับ รูปทรงกระบอกรูปนี้นะครับ นี่คือพวงแสดครับ แล้วอกล่องล่ะครับ อกล่องนี้เป็นมะม่วงพันธุ์หนึ่ง ตอนดิบนะครับรสเปรี้ยวจัด แต่ตอนสุกนะครับนั้นรสหวานหอม แสดงว่าอกล่องนิยมทานตอนที่สุกครับ ไม่นิยมทานตอนที่ดิบใช่ไหมฮะ เมื่อเราไปดูอย่างนี้แล้วนะครับนะเราก็จะเห็นว่านี่ครับคืออกล่องครับ เราจะเห็นว่านะฮะพับพลึงเนี่ยนะครับนะก็เป็นชื่อไม้ล้มลุกเช่นเดียวกันนะครับ หลายคนก็ไม่ทราบว่าเอ๊ะพับพลึงเป็นลักษณะอย่างไร พับพลึงนะครับนะรูปนี้ครับ เอาละครับนะตอนนี้เราจะต้องไปตัดช้อยแล้วล่ะ ช้อยที่ตัดเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง พวงแสดเป็นไม้เถาหรือไม้ล้มลุก อกล่องเป็นมะม่วงที่กินตอนสุก พับผึ่งเป็นไม้ล้มลุกหรือไม้เถาเช่นเดียวกัน มะม่วงต่อไปนี้มะม่วงใดเนี่ยนะครับนะที่จะต้องตอบแล้วก็ต้องเป็นมะม่วงที่กินตอนสุกไม่ใช่กินตอนดิบนะครับ เราตัดคำว่าพวงหยกทิ้งไปก่อนได้เลยครับ เพราะพวงหยกเป็นไม้เถา ข้อนี้เป็นไม้เถาคู่กับมะม่วง ต้องตอบว่าไม้เถาคือพลับพลึงคู่กับมะม่วงด้วย เราเลยตัดข้อ 3 ทิ้งไปก่อน นี่ก็คือ พวงหยกครับ ต่อมานะครับนะเราจะต้องตัดอีกครับ นักศึกษาครับน้ำดอกไม้เขียวเสวยฟ้าลั่นมะม่วงชนิดไหนนะครับที่ต้องตัดทิ้ง แล้วเราไม่กินตอนที่มันสุกครับเราไม่นิยมทานตอนที่สุก เรานิยมทานตอนที่มันดิบครับ เราไปตัดทิ้งเลยที่ข้อ4ฟ้าลั่น ฟ้าลั่นนี่นะครับนะเป็นชื่อมะม่วงเหมือนกัน แต่ว่ามักกินผลดิบครับ นี่ก็คือฟ้าลั่นครับ เราตัดอีกนะครับ คือตัดเขียวเสวยจริงไหมครับ เพราะเขียวเสวยนิยมทานตอนดิบหรือกินตอนดิบครับ เขียวเสวยเป็นชื่อพันธุ์มะม่วงนะครับ มักกินตอนดิบครับ ตัดทิ้งได้ก็เหลือเพียงช้อยเดียวเท่านั้นแหละครับ นี่คือเขียวเสวยครับ เราตอบน้ำดอกไม้ เพราะน้ำดอกไม้คือน้ำดอกไม้นี้นะฮะ น้ำดอกไม้นี่นะ น้ำดอกไม้เนี่ยนะครับนะเป็นมะม่วงนะครับนะตอนที่มันดิบในรสเปรี้ยวจัดตอนที่สุกก็รสหอมหวาน อันนี้นิยมเนี่ยนะครับนะที่จะทานตอนที่เป็นผลสุก เราเข้าคู่ได้แล้วนะครับ ว่าพวงแสดต้องคู่กับอกล่องเพราะทานตอนสุก พับพึงก็คู่กับน้ำดอกไม้เพราะทานตอนสุกครับ คำตอบพวงแสดคู่กับอกล่อง พับพึงคู่กับน้ำดอกไม้